คุณเคยสงสัยไหมครับทำไมเพื่อนบางคนรุ่นเดียวกัน แต่หน้าเขายังเด็ก หุ่นยังเฟี้ยว เหมือนสตัฟอายุไว้ที่ 30 ต้นๆ แต่พอเราส่องเขาหยกทีไร เจอแต่พุงย้อยๆ ตีนกา และความเพลียที่แก้ไม่หาย วันนี้ผมมีความลับจะบอกครับ มันไม่ใช่เรื่องของกรรมพันธุ์ แต่มันคือเรื่องของวิธีคิดและวิธีกินครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสุขภาพดีวัย 40 plus กับผม @PFD2025 ที่จะพาคุณโกงอายุไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆวัย 40 plus ทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเปิดอกลูกผู้ชาย และคุณผู้หญิงก็ฟังได้นะครับ เรื่องสุขภาพที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า แก่แล้วก็ต้องปล่อยไปตามสังขาร จริงๆ แล้ววัย 40 คือวัยทองของชีวิตครับ ถ้าเรารู้วิธีจูนเครื่องยนต์ร่างกายใหม่ วันนี้ผมคัดมาเน้นๆ 3 หัวข้อที่ทำแล้วเห็นผลทันที คือ กินยังไงให้พุงยุบ ขยับยังไงให้ไม่ปวดเข่า และนอนยังไงให้หน้าเด็ก เตรียมสมุดปากกา หรือจะฟังเพลินๆ ระหว่างขับรถก็ได้ครับ ไปลุยกันเลย อาหาร The Metabolic Reset เรื่องแรก เรื่องปากท้องครับ เชื่อไหมครับว่าศัตรูของวัยเราไม่ใช่ไขมัน แต่คืออินซูลินที่ค้างตึงอยู่ในเลือด สิ่งที่ต้องเปลี่ยน เลิกกินจุบจิบครับ วัยเราถ้ายิ่งกินถี่ อินซูลินยิ่งพุ่ง ไขมันเก่าก็ไม่ได้เผา ไขมันใหม่ก็มาเพิ่ม เคล็ดลับไวรัลครับ ลองสูตรมื้อเช้าโปรตีนสูงครับ ไข่ต้ม 2 ฟอง หรือโปรตีนเชคหวานน้อย แทนที่จะเป็นปาท่องโก๋กาแฟหวานๆ โปรตีนจะช่วยเร่งเตาเผาพลังงาน หรือเมตาบอลิซึมให้ทำงานแต่เช้า ลองทำดู 7 วันครับ แล้วมาเม้นบอกผมหน่อยว่าพุงยุบจริงไหม การเคลื่อนไหว move smart not hard ต่อมาเรื่องออกกำลังกาย หลายคนบอก โหคุณพี่ ผมไม่มีเวลาไปยิมหรอก เข่าก็ไม่ดี ข่าวดีครับ คุณไม่ต้องวิ่งมาราธอนครับ สิ่งที่ work ที่สุดสำหรับวัย 40 plus คือการเดินครับ ใช่ครับ เดินนี่แหละ ผมขอท้าให้ทำสิ่งที่เรียกว่า power walk หรือเดินจงกรมฉบับเร่งด่วน แค่เดินเร็วๆ แกว่งแขนแรงๆ สัก 15 นาทีหลังมื้อเย็น เชื่อไหมครับว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่ายาบางตัวซะอีก แถมหลับสบายด้วย ใครทำได้พิมพ์คำว่าทำได้มาบอกกันหน่อยครับ การนอน the anti-aging secret สุดท้ายสำคัญที่สุดคือการนอนครับ ถ้านอนไม่ดีกินดีแค่ไหนก็พัง ปัญหา ตื่นมาฉี่บ่อย หรือหลับไม่ลึก ตื่นมาหน้าโทรม กฎ 3 2 1 ครับ 3 ชั่วโมงก่อนนอน งดอาหาร 2 ชั่วโมงก่อนนอน งดน้ำ จิบได้ 1 ชั่วโมงก่อนนอน งดจอครับ แสงสีฟ้ามือถือคือยาพิษที่ทำลายโกรทฮอร์โมนของเรา ลองวางมือถือไว้นอกห้องนอนคืนนี้เลยครับ แล้วคุณจะตื่นมาเหมือนได้ร่างใหม่ สรุปนะครับ 3 keyword วันนี้ 1. มื้อเช้าเน้นโปรตีน 2. เดินเร็วหลังอาหาร 3. วางมือถือก่อนนอน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ผมอยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดู เริ่มทีละข้อก็ได้ครับ สุขภาพดีสร้างได้ไม่ต้องรอหมอครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขภาพดีวัย 40 plus ไว้นะครับ ผม @PFD2025 จะมีเคล็ดลับดีๆ มาเสิร์ฟให้ทุกสัปดาห์ครับ สุดท้ายนี้จำไว้นะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่สุขภาพคือของจริง ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เราได้อยู่เที่ยวอยู่เล่นกับลูกหลานไปนานๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ